วันนี้นะคะเรามาทำ sandwich นะคะ กับข้าวเหนียวไก่ ผัดเส้นเล็กนะคะ
โอ้ยดีจะไปชวนอยู่ พอดีเลย
ขนมปัง sandwich 50 กล่องนะคะข้าวเหนียวไก่ประมาณ 25 กล่อง ผัดเส้นเล็ก 30 กล่องนะคะ ทำแจกนะคะ มีผู้ใจบุญนะคะที่อยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ
นี่อะไรเนี่ย
คุณจูเลียคาริโอรัวมานะคะพี่หนึ่งคำหนึ่งคาริโอรัวมา
พริกไทยป่นเหรอ
น้องจูเลียคาริโอรัวมา
อ๋อข้าวคั่ว
พี่หนุ่มนพดลคนงานนะคะ แล้วก็พี่สุมารีรัตน์นะคะ
ต้องหา
จากประเทศฟินแลนด์นะคะ
หลังซื้อผงมาใส่เครื่องให้แม่มาแม่
ทำบุญนะคะ ขนมปัง sandwich ค่ะ 30 กล่อง
มันจะได้ง่าย
ข้าวเหนียวไก่ค่ะ 20 กล่อง เส้นเล็ก 30 กล่องนะคะ ที่เหลือก็ช่วยร่วมด้วยนะคะ ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ แจกโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลมงกุฎแจ้งวัฒนะค่ะ แจกแพทย์พยาบาลนะคะ ไปให้กินตอนเช้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวอัด วิดีโอให้ดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยนะคะ ทำเป็น YouTube ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่หนึ่งมากนะคะที่ ค่ะ
ครับ